สวัสดีจ้าพวกหน้าเทา สำหรับคลิปนี้นะจ๊ะ จะมาทำการจัดอันดับฮีโร่ที่เจชอบเล่นมากที่สุดในเกม Smite 5 อันดับ มีตัวอะไรกันบ้างนั้นไปจ้ะ อันดับที่ 5 ซูส ซูสเนี่ยเป็นตัวที่ชอบเล่นเพราะว่าซูสแรงมาก late game ถ้าออกของประมาณ4 5 ชิ้นปุ๊บ คือแรงไม่ไหวแล้ว ถ้าของเต็มก็คือแรงแบบอู้ยร้องแรงจนร้องอ่ะ แล้วก็เป็นตัวที่ถ้าสมมุติว่าเล่น mage ตัวอื่นอย่างเงี้ย เวลาปล่อย skill เนี่ยมันต้องโดน skill ต้องโดนถึงจะสามารถทำ damage ได้แต่ซุสไม่จำเป็น แค่ปล่อย skill ให้ระยะใกล้ๆ แต่ไม่ต้องโดนศัตรู ศัตรูก็สามารถโดนพลังของซุสอ่ะเดี๋ยวคอยดูนะ สมมติปล่อยนี้ไปปุ๊บ ไม่โดนเห็นไหม แต่ ปุ๊บ มันชิ่งได้เห็นป่ะ มันสามารถชิ่ง damage และทำให้ damage สามารถทำงานได้ มันเป็นตัวที่สามารถเล่นง่ายมากและมันแรงมากในการทำ damage นะจ๊ะ เห็นป่ะ แต่ข้อเสียก็คือว่าซุสจะไม่มีท่าหนีและไม่มี stun ไม่มีซีซีถ้าโดนเข้าก็คือตายกับตายเท่านั้น ต้องอาศัยพึ่งเพื่อนนิดนึง ถ้าในทีมเนี่ยมีตัวที่สามารถป้องกันซุสได้ มีตัวแท้งอย่างน้อยสักตัวหนึ่ง ถ้า2ตัวก็จะยิ่งดี ถ้ามีตัวยืนให้ซุสจะเล่นง่ายมาก และจะจ่าย damage ได้ดีมาก และทีมจะได้ damage เต็มเม็ดเต็มหน่วยจากซุสได้ง่ายมากๆ โอเคจ้า อันดับที่ 4 คูเซนโบ เจ๊เต่าจ้า สำหรับเจ๊เต่าเนี่ยที่ชอบเล่นมากเพราะว่าเป็นตัวที่ลำไย สุดๆอ่ะท่าหนึ่งความลำไยก็คือการปล่อยลูกเต่าออกไป แรงมาก จิกกัดแรงมาก ยิ่งถ้าปล่อยใส่ mage ปล่อยใส่ carry แล้ว mage กับ carry ไม่ได้สนใจเจ้าลูกเต่าเนี่ย เขาบอกว่าทำ damage ทีเกือบครึ่งหลอดนะจ๊ะ มันจิกไปเรื่อยๆจนแบบโอ้โหเลือดลดไม่รู้ตัวนะจ๊ะแรงมากท่าสองท่าสะท้อน damage ท่านี้ก็ลำไยมากๆ โดยเฉพาะพวกตัวที่ burst damage แรงๆ โดยเฉพาะสาย mage อย่างเช่นซูส ดิสคอเดีย หรือ น็อกซ์ ulti ของน็อกถ้าปล่อยมาเลยเจ๊เต่ากดท่านี้พอดี เจ๊เต่าจะสะท้อน damage กลับไป ซึ่งมันเห็นผลมากๆ แทนที่ตัวเอง เจ็บคนเดียวศัตรูที่ปล่อยพลังใส่เราเจ็บด้วยนะจ๊ะ บางทีตายได้เลย ถ้าสมมติว่าเลือดน้อยแล้วปล่อยใส่เต่าตอนที่ต่อยตอนที่เต่ากำลังสะท้อน damage ก็คือตายได้เลยนะ ส่วนท่าสามเป็นท่า โคตรลำไยสุดๆ ดันศัตรูออกไป <laughs> นะเป็นนี้ที่ลำใหญ่มากคือถ้าสมมติว่าเล่นตัวตีใกล้ตัวลวงแล้วมาลวงเพื่อนในทีมนี่เต่าดันออกไปก็คือแล้วทำอะไรไม่ได้คือ นะจ๊ะลำใหญ่มากแล้วนี่ถ้าสมมติว่าอันนางดันไปติด นี่อ่ะติดกำแพงก็คือโดนสตันด้วย ส่วนอันติก็ลำไยเหมือนกัน นะลำไยสุดๆเหมือนกันมีแต่พลังลำไยทั้งนั้นเลยเจ๊เต่า ก็เป็นสาเหตุที่ฉันชอบเล่นมันนะคะเล่นจนโล่จะตันอยู่แล้วนะจ๊ะ อันดับที่3กุมภกัน กุมภกันนะจ๊ะสำหรับยักษ์กุมภกันก็ต้องขอเล่านิดหนึ่ง คือตอนที่อีฉันเล่นเกมนี้ใหม่ๆแรกๆเลยอีฉันลงสนามปุ๊บอีฉันเล่นเมดปั๊บ เอ๊ะมันมีตัวอะไรก็ไม่รู้นะฮะมันเข้ามาลำไยฉันมากเลยเดี๋ยวมันก็มาสตันเดี๋ยวมันก็มาทำให้ฉันหยุดทำให้ฉันอึอะอะอึอึเล่นไม่ได้เลยค่ะอีฉันก็เลยไปแบบอุ๊ยตัวอะไรอ่ะอ๋อ อีเจนี้นี่เองก็เลยเล่นมั่งค่ะเล่นไปเล่นมาจนเป็นฮีโร่ตัวแรกในเกมที่ฉันเล่นจนโล่ตันนะฮะอ่ะเรามาดูความลำไยของนาง นะอ่ะท่าหนึ่งปุ้งพุ่งเข้าไปทำซีซีนิดนึงแต่ท่านี้ซีซีจะไม่เยอะเท่าไหร่ ปึ้งจะบอกว่าเหมือนกับอุ๊ยทำให้ศัตรูตกใจ stun นิดนึงอุ๊ยอะไรอะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะอ่ะต่อไปท่าสอง ทบนี่เนี่ยยืนนิ่งๆจ้ะลำไยมาก ซีซีโคตรนานเลยจ้ะทุบลำไยมาก ป้งยืนไปจ้ะอ๋อ แต่ว่านะก็สามารถทำ damage ได้เป็นหมู่เหมือนกันโอเคต่อมาท่าสาม เป็นท่าที่ทำให้ศัตรูที่อยู่ในวงรอบๆ เกิดอาการหลับไหลปุ้ย หลับปุ๋ยค่ะหลับกันเป็นหมู่คณะเลยค่ะท่านี้คือ ถ้าอยู่หลายตัวก็หลับทุกตัวหลับจนกว่าฮีโร่ทีมเราจะไปตีนางนางถึงจะตื่น หรือไม่ก็ถึงเวลาตื่นนางก็จะตื่นขึ้นมาซึ่งปกติเนี่ย มันจะหลับนานกว่านี้นะ มันจะหลับประมาณ2วิ 2-3 วิได้แต่ทำไมไม่รู้เหมือนกันว่าอันนี้มันแป๊บเดียวมันถึงหยุดหลับ โอเคนะก็เป็นหน้าที่ลำไยมากๆแล้วก็สุดท้าย ulti ไปค่ะขึ้นฟ้าไปค่ะ โป้งลงมา damage แรงนะตอนลงอ่ะตอนลงมาจากฟ้าถ้าสมมติว่ามี ศัตรูที่เป็นเพื่อนกับทีมนางอยู่ด้วยก็จะโดน damage ไปด้วยนะก็เป็นท่าที่น่ารำคาญอีกเหมือนกันยกศัตรูขึ้นไปเป็นการใช้ช่วยปกป้องเพื่อนที่กำลังโดนล้วงให้พ่อรอดพ้นอันตรายได้ ก็เป็นตัวที่เล่นง่ายและน่ารำคาญไม่ค่อยมีใครมายุ่งกับเราส่วน passive เหมือนวีโร่ ROV อ่ะ คือถ้าตายแล้ว ต้องมีศัตรูมาตีเราอีกทีหนึ่งจนกว่าจะ มันจะตายจริงๆไม่งั้นมันก็จะไม่ตายมันก็จะฟื้นขึ้นมาใหม่นะจ๊ะก็เป็นแทงที่น่าลำใหญ่มากนั่นแหละ ว่าทำไมอีฉันถึงชอบเล่นนาง นะคะ สำหรับอันดับ3จ้า อันดับที่สอง น็อกซ์หรือเจนั่งเทียนจ้า สำหรับเจนั่งเทียนเนี่ยลำไยอีกเช่นกันไม่แพ้ยายกุมภกันเลยนะจ๊ะอ่ะมาจากที่เรารู้กันก็คือนางเป็น mage ที่ดิฉันเนี่ยชอบเล่นที่สุดในบรรดา mage ทั้งหมดนะถ้าดูไลฟ์ฉันบ่อยๆนะคะจะเห็นฉันเล่นมันบ่อยมากเพราะว่าความลำไยนี่แหละท่าหนึ่งจับจ้ะ หยุดนิ่งๆอย่าเดินไปไหน <laughs> ห้ามเดินจ้ะไปค่ะหยุดไปค่ะอย่าเดินไปไหน นะจ๊ะท่าสองเป็นการใบ้ศัตรู ศัตรูที่อยู่ในวงจะไม่สามารถกด skill อะไรได้เลยก็โดนใบ้ไปจ้ะ นะจ๊ะอ่ะ เวลา combo ก็จะ combo แบบนี้ปึ๊บปั๊บ บงนะจ๊ะเดินไม่ได้แถมโดนใบ้โดน damage อีกลำไยสุดๆนะจ๊ะอ่ะโอเคต่อมาท่าสามจะเป็นการพุ่งปึ๊บนะ ถ้ามีเพื่อนเราก็จะสามารถสิงเพื่อนเราได้ปึ๊บแต่อันนี้เผอิญว่าไม่มีเพื่อนอยู่เนาะก็สามารถหลบหลีกศัตรูได้ยากต่อการโดนล้วงส่วน ultimate พลังลูกบอลลำไยบงเอาไว้ปิดงานค่ะสำหรับศัตรูที่กำลังจะตายแต่ไม่ตายนะก็ปล่อยลูกบอลลำไยออกไปพอปล่อยโดนศัตรูก็จะโดน damage ต่อเนื่องต่อจากหลังจากที่โดน damage ด้วยถ้าไม่ตายคิดเหรอว่าเธอจะไม่ตายเธอจะโดน damage burn จนเธอตายก็ได้ใครจะรู้ บ้องค่ะนี่ค่ะโดน burn 17 17 17อันนี้คือไม่ได้ออกของไงก็เลยเบานิดนึงนะจ๊ะ ก็เป็น mage ที่ดิฉันชอบเล่นมากเพราะว่าลำไยหนีได้โดนล้วงยากแล้วก็ ulti ดีปิด damage ได้แต่ว่าเป็นตัวที่ อาจจะ damage ไม่จ๋าเท่ากับซุสหรือเด็กดอกหรืออะไรอะ mage ตัวอื่นๆนะเพราะว่า damage มันเนี่ย มันไม่ได้แบบว่า วงกว้างมากสักเท่าไหร่นะจ๊ะโอเคจ้า สำหรับอันดับที่หนึ่ง ที่เจชอบที่สุดลองทายสิตัวอะไร ติ๊กตอก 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 เฉลยค่ะ ช้างจ้า กลุ่มไม่ใช่กลุ่มการอีหอย <laughs> กาเนชา <laughs> กลุ่มการเฉยเลยงงไปหมด สำหรับช้างกาเนชาหรือพระพิฆเนศนั้น ที่เจชอบเล่นที่สุดเพราะว่าความลำไยนะลำไยทุกตัวแหละตัวที่ฉันชอบเล่นเนี่ยนะจ๊ะหลายอันดับลำไยมากก็คือตัวเนี้ยก็เป็นอีกตัวที่ลำไยมากๆสำหรับตัวที่เป็นตัวฝัดตัวตีใกล้หรือตัวล้วง ถ้าเจอช้างปุ๊บ นี่คือฝันร้ายของเธอมากๆ เธอจะเล่นยากมากในการเข้ามาล้วงเพื่อนในทีมเพราะว่าความลำไยอะท่าหนึ่งอะท่านี้ไม่มีอะไรเท่าไหร่เป็นการปล่อยพลังไปใส่ศัตรูก็จะ บัฟเพื่อนที่อยู่ใกล้ๆด้วยซึ่งมันก็อาจจะไม่ค่อยเห็นผลที่ชัดเจนมากเท่าไหร่ช่างมัน ท่าที่สองท่าลำไยที่สุดคือท่านี้ท่าใบ ท่าใบ ถามว่าลำไยยังไงก็คือสมมติถ้าสมมติเราใบใช่ไหมปุ๊บเราออกแล้วเรากลับมาใบต่อได้ นั่นก็คือว่าถ้าสมมติเราใบไปปุ๊บใช่ไหม ศัตรูกดพลังเรากลับมาใบต่อ skill ของศัตรูจะหยุดทันที ใบหยุดใบต่ออาหารไปใบเป็นหมู่คณะใบแบบลำไยมากๆคือ skill ของศัตรูเนี่ยถ้ามันหยุดไปปุ๊บมันต้องรอ skill อีกสักประมาณ10วิโดยเฉลี่ยถึงจะกลับมาใช้พลังได้นั่นลำไยมากลำไยมากใบหยุดหยุดเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวใบจะปล่อยพลังก็ปล่อยไม่ได้โคตรลำไยท่านี้โคตรลำไยบอกเลย ต่อมาท่าที่3พุ่งไป stun ศัตรู ศัตรูตัวไหนที่โดนพุ่ง stun ก็จะโดนยกแล้วก็จะทำอะไรไม่ได้เป็นท่าที่สามารถช่วยเหลือเพื่อนได้ดีอีกท่าหนึ่งเช่นกัน นอกจากท่าที่2นะจ๊ะอู้ไม่โดนไม่โดนไม่โดน แป๊บนึงนะ นี่ช่วยเพื่อนได้เอาไว้ใช้วิ่งเด้อไว้หนีก็ได้เอาตัวรอดของตัวเองอะไรอย่างนี้ลำใหญ่เหมือนกันต่อมา ultimate เป็นการวางสนามมวยชง ใบไปจ้าอยู่ไปจ้าอย่าออกจ้า สนามมวยเห็นแบบนี้ damage แรงนะ สำหรับศัตรูที่ยืนอยู่ตรงขอบสนามมวยมึงเอ้ยฉันบอกเลยแบบมึงนะ ทำให้ดูนะจ๊ะ นี่จ้า ขี้หมูขี้หมาครึ่งหลอดนะ อีสนามมวยมันเนี่ยแรงอี mage อี carry โดนไปโดนตรงขอบเข้าไปแล้วถ้ายืนแช่ ครึ่งหลอด บางทีปิด damage ได้นะนี่ปิด damage ได้นะอยู่ไปจ้าริมขอบสนามมวยเนี่ยอยู่ไปจ้าโอ้แรงนะถ้าเป็นเล่น นะสำหรับข้อเสียของนางก็คือ passive ของนางช้างเนี่ยก็คือถ้าสมมติว่าเราสามารถ kill ได้เราก็จะไม่ได้ kill kill จะไปตกอยู่กับอีเพื่อนที่อยู่ใกล้ๆเราแทน นะ โอเคแต่ก็ไม่เป็นไรถือว่าเป็น support เต็มตัวที่สามารถ ช่วยเพื่อนได้ดีมากๆโดยเฉพาะ ตัว mage กับ carry ถ้ามีช้างอยู่ในทีมและช้างประกบ เธอจะเล่นได้ง่ายมากเธอจะปลอดภัยต่อการโดนลวงได้ประมาณ 50% ขึ้นถ้าช้างในทีมไม่แล้ววิ่งเข้าไปเปิดไม่คอยกันเพื่อนนะจ๊ะ โอเคจ้าอยากให้จัดอันดับอะไรสามารถพิมพ์กันมาใต้คอมเมนต์นี้ได้เดี๋ยวจะทำให้นะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า